สาเกพี่น้องเคยกินบ่ คล้ายๆมักมี่แซ่บหลาย นี่ เดี๋ยวเป็นจังได เจียวเสียบโอ้โหยางย่อยติ้งๆเลย หอมอร่อยนะครับ บ่ลงไง งาน เขียวอือ
สาเกครับ แซ่บๆ
สาเกพี่น้องเคยกินบ่ คล้ายๆมักมี่แซ่บหลาย นี่ เดี๋ยวเป็นจังได เจียวเสียบโอ้โหยางย่อยติ้งๆเลย หอมอร่อยนะครับ บ่ลงไง งาน สาเกพี่น้องเคยกินบ่ คล้ายๆมักมี่แซ่บหลาย นี่ เดี๋ยวเป็นจังได เจียวเสียบโอ้โหยางย่อยติ้งๆเลย หอมอร่อยนะครับ บ่ลงไง งาน เขียวอือ
สาเก
สาเกพี่น้องเคยกินบ่ คล้ายๆมักมี่แซ่บหลาย นี่ เดี๋ยวเป็นจังได เจียวเสียบโอ้โหยางย่อยติ้งๆเลย หอมอร่อยนะครับ บ่ลงไง งาน